สวัสดีค่ะ
Heathrow Airport Terminal ทู ค่ะ อ่า Heathrow Airport เพิ่นมีห้า Terminal เนาะค่ะ ใหญ่ค่ะ แต่ว่าเราสิมาใช้ตลอดก็คือ Terminal ทู ค่ะ ก็การบินไทยเพิ่นสิอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้พอเริ่มมื้อนี้คนก็เริ่มมาคึกคักกว่า คนก็เริ่มมาหลายแล้ว แต่ว่าท่าเช็กอินอยู่ค่ะ เพิ่นให้เช็กอินประมาณแปดโมงค่ะ คนก็เริ่มหลายแต่ว่าเช็กอินสิช้าเนาะค่ะเนาะ Thai Airways Flight สายการบินไทยไป Bangkok นะคะ ไปกรุงเทพก็ประมาณเที่ยงสามสิบค่ะ ตอนนี้เรารอเช็กอินอยู่ค่ะ เพราะเขาจะเปิดให้เช็กอินประมาณแปดโมงค่ะ แปดโมงเด้อค่ะเด้อ เพิ่นจะให้เช็กอินค่ะ ก็ถ้าขึ้นเครื่องออกก็ประมาณสิบสองเที่ยงครึ่งค่ะ การบินไทยค่ะมื้อนี้
ช่วงรอเช็กอินเนาะค่ะเนาะ ก็ย่างไปย่างมารอเวลาค่ะ <laughs> ถ้าช่วงปกติก็ได้เช็กอินแล้วล่ะ บ่ยากค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ ตอนนี้ก็เช็กอินแล้วแล้วค่ะ ต่อไปก็คือช็อปปิง Duty Free
What are you having? Oh, wait.
Sausage
Succulent sausage?
and small croissant. Now we waiting for the airplane. We stay in the lounge. What the name of this lounge? Premium.
Premium.
Premium lounge.
Premium Plaza.
Lounge เด้อค่ะบ่แม่นเหล้าเด้อบ่แม่นเหล้าใส่ข้าวเด้ Lounge ก็ English accent lounge.
Lounge.
<laughs> What you eating?
Sausage, bacon, and scrambled egg.
แซ่บบ่
Mm.
แซ่บ
Sounds good.
ไปขึ้นเครื่องก่อนนะ คะ
What time we have to make our way to the gate?